9 ไอเดียแต่งบ้านให้น่าอยู่คลายเครียด การตกแต่งบ้านหรือห้องต่างๆ ให้สวยงามน่าอยู่ ไม่อุดอู้ แถมได้ผ่อนคลาย เป็นสิ่งเล็กๆ ที่ทุกคนไม่ควรมองข้าม และเป็นสิ่งเดียวที่เพิ่มชีวิตชีวา ให้กับเราและคนรอบข้าง ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มารับชมกันเลยนะคะ 1. เพิ่มธาตุน้ำให้กับห้อง การเพิ่มธาตุน้ำให้กับห้อง จะช่วยให้คุณรู้สึกได้ถึงการใกล้ชิดธรรมชาติเกิดความเงียบสงบ โดยสามารถเพิ่มน้ำพุน้ำตก หรือบ่อน้ำล้น รวมถึงกระถางต้นไม้น้ำในมุมนั่งเล่นของบ้านได้ค่ะ 2. ทำมุมสำหรับออกกำลังกาย สายเฮลตี้ที่ชอบการออกกำลังกาย อาจจะมีการตั้งเครื่องออกกำลังกาย เช่น จักรยานลู่วิ่งหรือดัมเบลไว้ในมุมต่างๆของบ้าน เพื่อให้ได้เหงื่อคลายเครียดกันได้ดีเลยค่ะ 3. จัดพื้นที่สีขาวสำหรับทำสมาธิ สร้างมุมเงียบสงบขึ้นภายในบ้าน เอาไว้สำหรับทำสมาธิหรือเล่นโยคะ โดยการหาเสื่อโยคะหรือเบาะรองนั่ง นุ่มสบายมาวางประดับเพื่อความสบายตาอาจจะมีการนำดอกไม้หรือต้นไม้มาประดับเพื่อผ่อนคลายและคลายเครียดได้ค่ะ 4. จัดมุมนอนพักสายตา ลองจัดเตียงเล็กๆ หรือโซฟาตัวยาวเข้ามุม ทำเป็นพื้นที่สบายๆในห้องทำงาน หรือห้องนั่งเล่น ที่เชิญชวนให้ทิ้งตัวลงนอนพักสายตา หรือผ่อนคลายเมื่อยล้าจากการทำงาน หรือเรียนดูนะคะ 5. ปลุกความเป็นเด็กด้วยชิงช้า ขอพื้นที่เล็กๆในห้องนอน ห้องนั่งเล่นหรือระเบียง เพื่อติดตั้งชิงช้าหรือเก้าอี้รังนก ให้ได้นั่งคิดอะไรเพลินๆ หรือย้อนอดีตในวัยเด็กที่มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะทุกครั้งที่ได้แกว่งชิงช้าเล่น โดยไม่มีความเครียดอะไรมากวนใจแม้แต่น้อยค่ะ 6. เปิดเพลงเบาๆ เพื่อสร้างความผ่อนคลาย ดนตรีเบาๆจะช่วยสร้างความผ่อนคลายและลดความเครียดได้ค่ะ โดยสามารถเปิดเพลงบรรเลงคลอไประหว่างการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่จำเป็นต้องเปิดเพลงคลาสสิกเสมอไปนะคะ คุณสามารถเลือกเพลงได้ตามความชอบของคุณได้เองค่ะ 7. สร้างมุมบำบัดและผ่อนคลายด้วยกลิ่นอโรมา เลือกหาเครื่องหอมที่คุณชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นเทียนหรือน้ำมันหอมระเหยกลิ่นต่างๆ โดยจัดวางตามมุมนั่งเล่น เพื่อให้เกิดบรรยากาศผ่อนคลาย สงบเงียบ และลดความเครียดได้นะคะ 8. เพิ่มแสงสว่างจากธรรมชาติ การสร้างความอบอุ่นให้กับห้องหรือบ้าน ด้วยแสงสว่างจากธรรมชาติ ก็ด้วยการเพิ่มหน้าต่าง หรือมุมรับแสงอ่อนๆ และใช้ผ้าม่านโปร่ง เพื่อช่วยลดความร้อนแรงของแดดยามบ่าย แต่สำหรับห้องที่มีหน้าต่างไม่กว้างมาก หรือมีแสงสว่างส่องเข้ามา สามารถเลือกใช้โคมไฟที่มีแสงนวลเพื่อให้ความสว่างของห้องได้ค่ะ 9. ให้สีเขียวเยียวยาจิตใจ โดยการจัดมุมสบายๆสำหรับนั่งเล่นในสวน จะเป็นเก้าอี้สนามตัวเก๋ๆหรือเปลนอน พักรับลมเย็น เพื่อเอาไว้เป็นที่พักสายตาเวลาเมื่อยล้าจากการทำงานหรือเรียน จะเหน็ดเหนื่อยเคร่งเครียดมาจากไหน ก็มานั่งพักเอนกายให้สีเขียวจากต้นไม้ใบไม้ เยียวยาจิตใจเราได้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ลองดูไอเดียแบบบ้านง่ายๆ ที่เรานำมาฝากกัน ลองไปปรับใช้ตกแต่งพื้นที่ต่างๆในบ้าน เพื่อให้เกิดความสวยงามและยังช่วยลดความเครียดที่เกิดขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้กำลังใจช่องเราด้วยนะคะ